นะครับจากกรุงเทพขอเชิญนะครับเป็นท่านต่อไป
สวัสดีครับผมวันนี้ ช่องชีวิตใหม่อยู่ที่ใจพาเพื่อนๆมาเยี่ยมชมมาทำบุญด้วยกันนะครับ
ครับคุณ สมเกียรติวานิชพันธ์นะครับ
งานกฐิน
จากกรุงเทพมหานคร
วัดบ้านเด่นนะครับอำเภอแม่แตง
นี่ปิดทองหลังพระครูบาว่า
จังหวัดเชียงใหม่นะครับ
คณะปิดทองหลังพระนะครับ
วัดของครูบาเจ้าเทืองนะครับ
นี่ก็ ไม่ประสงค์จะออกหน้าออกตาว่างั้นเถอะเอาแต่บุญเอาแต่กุศลขอขอบคุณนะครับขอเชิญได้จุดเทียนมหามงคล เป็นท่านต่อไปท่านต่อไปครับขอเชิญดรจิตสันติธนโสพลจากกรุงเทพมหานคร
เสียงไมค์ของ โฆษกเขาก็จะรบกวนหน่อยนะครับ
อดีตผู้ว่าการรถไฟแห่งประเทศไทยนะครับดรจิตสันติธนโส
ก็ค่อนข้างที่จะเสียงดังหน่อยนะครับ
พลนะครับ ขอเชิญครับจุดเทียนมหามงคลหนึ่งเล่มนะครับ เป็นบุญเป็นบารมี พ่อแม่ศรัทธาก็ประนมมือเนอะ ที่ไม่ได้มาจุดเทียนก็แปลงใจบริสุทธิ์ผุดพองอธิษฐานจิตเอาก็เหมือนนึ่งเอามาจุดได้บุญเองเช่นเดียวกันนะครับ
งานกฐินวัดบ้านเด่นปีนี้จะตรงกับวันที่ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าตุลาคมพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ ผมมาวันนี้ก็คือวันอาทิตย์ที่ยี่สิบห้า
ครับต่อไปขอเรียนเชิญ
ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับ
คุณชัยฤทธิ์คุณนพวรรณวรรณประภา นิสทายิ่งใหญ่ไพศาลนะครับ ชื่อเต็มวัด ขอเชิญต่อไปเชิญคุณเลือทวัฒน์นะครับและสุธิตาวรรณประภานี้ลูกบ่าวลูกสาวจารีกันหากันหาจารี
ถ้าช่วงไหนมัน
เหมือนกับลูกของพระเวสสันดรนะครับ
มีเพลงเสียงเพลงเข้ามาผมก็จะ
ไปนี้ลูกหญิงลูกชายสองคนนี่เหมือนกันหาจารีเนอะ
ตัดเสียงออกไปแล้วก็เปิดเสียงเพลงเอานะครับเพราะว่ามันจะเป็น
มีลูกหญิงคนหนึ่งลูกชายคนหนึ่งเหมือนกับพระเวสสันดรนะครับ
จะติดลิขสิทธิ์นะครับ
ไม่ได้มากัน อ๋อเรียนหนังสือไม่ได้มาพระครูบาเจ้าครับเชิญครับ มากุปีนะครับกับผมได้อ่านรายนามรายชื่อแล้วผ่านตากุปีนะครับ ได้จุดเทียนมหามงคล หนึ่งเล่มนะครับ ครับนี่ก็คนหนุ่มรุ่นใหม่ครับก็สนใจในศีลในธรรม ในพุทธศาสนานี่ครับมาถูกทาง จะอยู่เย็นเป็นสุขนะครับสมปรารถนา ต่อไปก็เชิญคุณวิชิตคุณเกศินีองค์ทองคำ จากกรุงเทพมหานครปีนี้ถวายต้นเงินสามสามแสนบาท
ต้น ต้นเงินที่ปักอยู่นี้คือ
ถ้าครูบาไปกรุงเทพก็ไปพักที่นี่นะครับที่บ้านของคุณวิชิตนะครับ
มันจะมีอยู่สามต้นนะครับเป็นต้นละล้านเลยนะครับแล้วก็นอกนั้นก็จะต้นละประมาณหกแสนถึงเจ็ดแสนบาทนะครับ
ที่เดียวนะครับครูบาจะไปพักที่นั่นนะครับ ครับคุณวิชิตคุณเกศินีองค์ทองคำนี่นะ
ต้นละล้านน่าจะเป็นต้นสีแดงนะครับ
บูรณะ
ยังไงวันนี้มาถึงวัด บ้านเด่นแล้วก็ถือโอกาสเก็บภาพ ภายในวัด ให้ชมเลยนะครับ วัดบ้านเด่นนี้ถือว่าความงามนี้ไม่แพ้วัดใดในประเทศไทยเลยนะครับ เป็นจุดเช็คอินอีกแห่งหนึ่งของอำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่เลยนะครับ
เพราะว่า สัมผัสได้นะครับในคุณงามความดีบารมีของพระครูบา
ก็ผมลากันไปด้วยภาพบรรยากาศด้านบนของวัดบ้านเด่นนะครับ
ท่านไม่